ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำยาพวกนี้นะครับ เห็นกันไหมเอ่ย สี่ขวดนี้ พอดีได้จากพี่ออกมาฟรีนะครับ แกเอามาให้ดูด ก็เลยรีวิวหน่อย ว่าดีไม่ดีนะครับ อะตอมเป็นอะตอมิกนะครับผม เพิ่งพันเมื่อกี้ ทูเป็น เอ็ก ทู นะครับ พันใหม่ ลองเลย ตัวนี้นะครับ กลิ่น Juicy Punch นะครับ มาลอง
Let's go right now. Come meet me in the sky, I'll be waiting for you. And we can't hear what they say. Up in my air balloon, air balloon, air balloon. Sing, sing along, along, any song you want to. Now we're so high it can't rain. Up in my air balloon, air balloon, air balloon. Na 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 na. Na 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 na.
รสชาติออก
I don't like dropping names, but Kurt Cobain is all in my face.
ลูกอม อะไรสักอย่างกลิ่นส้มครับ กลิ่นส้มค่อนข้างชัด
First base. And then out of the blue, this cruiser's losing altitude.
อธิบายไม่ถูก เอาเป็นว่าส้มแล้วกันเนาะ
Take me back to where
ไม่เย็นนะครับ ไม่เย็น แจ้งก่อน ผมกดล้างก่อน
gonna drift away. I'm not sure
ต่อไปกลิ่นนี้นะครับ
all day. I've been thinking
กลิ่นกุมภาพันธ์ จริงๆ กุมภาพันธ์ ไม่ได้อำ ผมพูดจริงครับ ผมไม่เคยอำอยู่แล้ว
for you, and we can't hear what they say. Up in my air balloon, air balloon, air balloon. Sing, sing along, along, any song you want to. Now we're so high it can't rain. Up in my air balloon, air balloon, air balloon. Na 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 na. Na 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 na.
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตั้งกุมภาพันธ์ ไม่ได้เกี่ยวเลย เหมือนองุ่นนะครับ หรือว่าองุ่นมันออกเดือนกุมภาพันธ์ ก็สักอย่างไม่เย็นครับ ดูดชิลได้ครับอันนี้ โอเคเลย
Shake it, shake, shake it, shake it now. Gimme, gimme, gimme some. Sailing, sailing through the clouds, tripping,
ควันค่อนข้างใช้ได้ครับ ไม่กระแทกคอไม่คันครับ
gimme, gimme some. Sailing, sailing through the clouds, tripping, tripping now.
ล้างก่อนครับ เพราะว่าเป็นมืออาชีพเรื่องกลิ่นนะครับ ขอดมกาแฟก่อนตัดกลิ่น
Hear what they say. Up in my air balloon,
ต่อไปนะครับ
You want to.
Andaman นะครับ
Come rain up in my air balloon, air balloon, air balloon.
สีฟ้าเชียว
Come meet me in
กลิ่นหอมหอมหวานหวาน อธิบายไม่ถูกครับ ควันค่อนข้างโอเค ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปกลิ่นสุดท้ายครับ กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ Florida นะครับ อืม ใช้ได้ อธิบายไม่ถูกครับ ก็เอาเป็นว่า ไม่รู้ขายเท่าไหร่ อะไรยังไง ไม่รู้เลยเลย ได้มาฟรีอย่างเดียวเลยนะครับ ทุกตัว ก็ไม่มีใครรีวิวได้เท่าตัวเองรีวิวนะครับผม อยากรู้ลองครับ แค่นั้นง่ายๆ สั้นๆ แต่สำหรับผมก็ สี่ขวด ชอบหมดครับ จบครับ